พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 6 เรื่องการวัดปริมาตรและความจุเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงและลิตร จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกหน่วยมาตรฐานที่ใช้วัดปริมาตรและความจุได้ 2. เลือกเครื่องมือในการหาปริมาตรและความจุ 3. ใช้เครื่องวัดหน่วยมาตรฐานหาปริมาตรและความจุภาชนะได้ 4. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระการเรียนรู้การวัดปริมาตรของของเหลวหรือของแห้งด้วยการตวงอาจบอกปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงหรือลิตร อาจทำได้โดยการตวงของเหลวหรือของแห้งด้วยช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง ลิตร หรือเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิง เด็กๆหยิบแบบบันทึกคำตอบกิจกรรมคิดเลขเร็ว วันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่ 60 เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาผลหารกันเลยนะคะ
ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ข้อที่ 8 ข้อที่ 9 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 10 ค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ
เด็กๆตรวจสอบความถูกต้องและบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ เด็กๆมาทบทวนนะคะ โดยชมวิดีโอคลิปวิธีการตวงสิ่งต่างๆ โดยใช้ช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง และลิตร เด็กๆมาเรียนรู้เครื่องมือวัดปริมาตรและความจุที่มีหน่วยมาตรฐานกันต่อนะคะ จากภาพ ช้อนโต๊ะ ช้อนชา ถ้วยตวงของแห้ง ถ้วยตวงของเหลว และลิตร เป็นเครื่องมือวัดที่มีหน่วยมาตรฐาน การใช้ช้อนชา ช้อนโต๊ะ วัดปริมาตรของของแห้ง ทำได้โดยตักของให้พูน ใช้สันตรง ปาดให้เสมอขอบ ได้ของเต็มพอดี การใช้ช้อนชา ช้อนโต๊ะ วัดปริมาตรของเหลว เทของเหลวให้เสมอขอบ ได้ของเหลวเต็มพอดี ซึ่งมีปริมาตร 1 ช้อนชา ช้อนโต๊ะมีวิธีวัดปริมาตรเหมือนกับช้อนชา เพียงเปลี่ยนเครื่องวัดปริมาตรจากช้อนชาเป็นช้อนโต๊ะ การใช้ถ้วยตวงวัดปริมาตรของของแห้ง ตักของให้พูน ใช้สันตรงปาดให้เสมอขอบ ได้ของเต็มพอดีซึ่งมีปริมาตร 1 ถ้วยตวง การวัดปริมาตรของของเหลวโดยใช้ถ้วยตวง ต้องเทให้ระดับของเหลวสูงพอดีกับขีดที่ต้องการ จากภาพวัดปริมาตรถึงขีดที่กำหนดเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร หรือ 1 ลิตร การวัดปริมาตรของของแห้งที่มีขนาดเล็กหรือละเอียด เช่น ข้าว เปลือก งา เราใช้ลิตรในการวัดปริมาตรทำได้ดังนี้ ตักของให้พูน ใช้ไม้ปาดให้เสมอขอบ ได้ของเต็มพอดีซึ่งมีปริมาตร 1 ลิตร การวัดปริมาตรของของแห้งที่เป็นของหยาบให้ใส่จนพูนลิตร เพราะระหว่างของที่ตวงแต่ละชิ้นมีช่องว่างมาก ใส่ของให้พูนลิตรซึ่งมีปริมาตร 1 ลิตร เด็กๆมาบอกปริมาตรเป็นลิตรกันต่อนะคะ จากภาพเด็กๆมาตวงถั่วเขียวในตะกร้ากันนะคะ ตวงได้ 15 ลิตร ดังนั้นถั่วเขียวในตะกร้ามีปริมาตร 15 ลิตร เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากภาพน้ำส้มในเหยือกตวงได้ 8 ลิตร ดังนั้นน้ำส้มในเหยือกมีปริมาตร 8 ลิตร เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันต่อนะคะ จากภาพน้ำมันในถังสำรองตวงได้ 9 ลิตร ดังนั้นน้ำมันในถังสำรองมีปริมาตร 9 ลิตร เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปกันค่ะ จากภาพตวงน้ำสลัดในขวดได้ 5 ลิตร ดังนั้นน้ำสลัดในขวดมีปริมาตร 5 ลิตร เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากภาพน้ำพันธุ์เมื่อตวงแล้วได้ 10 ลิตร ดังนั้นน้ำพันธุ์ในถังมีปริมาตร 10 ลิตร เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ เมล็ดข้าวโพดในถุงเมื่อตวงแล้วได้ 12 ลิตร ดังนั้นเมล็ดข้าวโพดในถุงมีปริมาตร 12 ลิตร เด็กๆมาดูภาพต่อไปค่ะ เมล็ดกาแฟในกระสอบเมื่อตวงได้ 18 ลิตร ดังนั้นเมล็ดกาแฟในกระสอบมีปริมาตร 18 ลิตร มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การวัดปริมาตรของของเหลวหรือของแห้งด้วยการตวงอาจบอกปริมาตรเป็นช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวงหรือลิตร อาจทำได้โดยการตวงของเหลวหรือของแห้งด้วยช้อนชา ช้อนโต๊ะ ถ้วยตวง ลิตร เมื่อเด็กๆนะคะทำใบงานเรื่องการวัดปริมาตรเป็นลิตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ ส่งภาระงานในห้องเรียนออนไลน์ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ